สวัสดีครับ สวัสดีทุกท่านนะครับ วันนี้ผมมีรถ SUV เข้าใหม่นะครับ ต้องบอกว่าคันนี้ Toyota LANDCUISER SUV King Size เลย คือไซส์ที่ใหญ่ที่สุดนะครับ และที่สำคัญนะครับ เป็นรถเครื่องยนต์ดีเซล 4,500 cc V8 สุดยอดสมรรถนะแน่นอนนะครับ บอกเลยว่าท่านใดที่ได้ไปนะ SUV รุ่นนี้นะ ประทับใจไม่ผิดหวังอย่างแน่นอน ผมจะพามาดูคันนี้ สีบรอนซ์เงิน นานๆจะมีเข้าทีหนึ่ง ส่วนใหญ่แล้วจะมีสีขาวนะครับ แล้วก็สีดำนะครับ แต่คันนี้สีบรอนซ์เงินนะ ราคาเนี่ยบอกเลยว่าโดนใจแน่นอนนะครับ เพราะตอนนี้ SUV ไซส์ใหญ่นี้ราคาถือว่าแพงมากเกือบ 10 ล้านนะสำหรับ VX 300 แต่คันนี้บอกว่าเร้าใจ เดี๋ยวพาไปดูกัน อย่างแรกเลยนะคันนี้เพิ่งเข้ามานะครับยังไม่ได้ขัดสีนะ เดี๋ยวจะขัดเคลือบเงาให้ แต่ว่าอยากให้เพื่อนๆเห็นก่อนว่า VX 200 เครื่องยนต์ดีเซล V8 นี้คันนี้เป็นอย่างไรหลายท่านถามเข้ามา เดี๋ยวจะให้ดูก่อน แล้วเย็นนี้จะขัดสีนะฮะเพิ่งมาถึงนะครับ อย่างแรกเลยพาให้ดูก่อนเลยมีรอยนิดนึงนะน้องออยให้ ท่านผู้ชมได้เห็นก่อนว่ามันมีรอยแมวข่วนก่อนที่จะขัดสีมันเป็นยังไงนะครับ ส่วนขัดแล้วจะออกมากน้อยแค่ไหนเดี๋ยวดูว่าจะต้องทำสีหรือเปล่านะครับ นี่คือ นะครับแผ่นกันความร้อนใต้ฝากระโปรง ต้องบอกว่างานสะอาดเรียบร้อยดูดีเลยทีเดียวสติกเกอร์นะครับน้ำยา 134A ยังอยู่ครบเลยนะฮะ มุมด้านขวาก็จะเป็นตัว สติกเกอร์เลขตัวรถนะครับ เพราะทุกชิ้นเองไม่ว่าจะเป็นฝากระโปรงหน้าท้ายหลังและ4ประตูเองจะมีเลขตัวรถประกบ ติดอะไรเขาเรียกติดกำกับอยู่แหมติดประกบติดประกับโอเคต้องขออภัยนะพูด ผิดผิดถูกๆนะครับ มาดูกันนะครับคันนี้เอง ด้านนอกเองฝากระโปรงก็มีรอยขันนะครับ นี่คือบ่งบอกว่าเคยทำสีนะครับ เคยเคลมฝากระโปรงมาแล้ว แต่ตะเข็บนะฮะทั้งเส้นเนี่ยถือว่าเดิมจากโรงงานคันนี้ไม่ชนนะแต่เคลมสีฝากระโปรงหน้าหรือเคยทำสีมาแล้วนะครับ เครื่องยนต์นะครับ V8 นะครับเครื่องยนต์ดีเซลอินเตอร์คูลเลอร์นะแรงม้านี่หายห่วงเลยนะครับสำหรับ V8 เครื่องยนต์ดีเซลรุ่นนี้นะครับแบตเตอรี่ 2 ลูกนะครับเป็นอุปกรณ์มาตรฐานอยู่แล้วนะครับเครื่องยนต์ 286 แรงม้าที่ 3,600 รอบต่อนาทีนะครับ คานหน้าก็ถือว่าสวยสติกเกอร์ทุกอย่างอยู่ครบหมดนะครับไม่เคยชนแน่นอนนะสำหรับคันนี้เครื่องยนต์นี่เนียบเลยเพราะว่าเครื่องยนต์นี่เพิ่งไปเก็บงานทำทุกอย่างมานะครับเพราะฉะนั้นเองใช้ได้ผมว่า 3-4 แสนโลไม่มีปัญหาและที่สำคัญนะฮะรุ่นนี้เอง ปัญหาที่เจอคือควันดำคันนี้เซ็ตมาใหม่หมดเรียบร้อยรับประกันได้ว่าควันดำไม่มีแน่นอนนะฮะ ภายนอกนะฮะก็จะเห็นว่านอกจากฝากระโปรงคานหน้าที่สวยเรียบร้อยแล้วนะครับไฟหน้าไฟตัดหมอกนะครับถือว่ายังสวยใสปิ๊งอยู่เลยนะครับ ปี 2009 นะสำหรับคันนี้นะฮะตามมาดูด้านข้างนะครับ ยางนะครับ รุ่นนี้นะครับแม็กจากโรงงานขอบ 20 285 นะครับ 50 ขอบ 20 มีรอยบ้างนะครับนี่ยังไม่ได้เก็บงานนะเพราะว่ารีวิวให้ดูก่อนอะไรไม่เรียบร้อยเราเก็บให้พร้อมใช้เลยนะครับแต่เล็กๆน้อยๆนะก็จะดูให้เห็นนะครับแนะนำให้เห็นว่ามันมีตำหนิที่ตรงไหนบ้างนะครับยางโยโกฮาม่านะครับยางก็ถือว่าสภาพยังสวยเลยนะยังเป็นขนอยู่เลยนะครับว่าใช้ได้อีกยาวๆเลยช่วงล่าง รุ่นนี้นะครับเป็นตัวท็อปสุดมีระบบ AHC ปรับสูงต่ำนะครับ โอเค มาดูต่อภายในนะฮะเบาะก็มีรอยแตกบ้างนะครับแต่ว่า จะเปลี่ยนชิ้นนะครับแต่นอกนั้นก็ถือว่าเรียบร้อยดูดีทุกตัวเนี่ยมีเบาะคนขับที่มีรอยบ้างนิดหน่อยนะครับเพราะมีรอยสีแตกนะครับแต่ถือว่า ก็ไม่น่าเกลียดนะแต่ว่าอยากจะเก็บให้ดูดีเพราะรถคันหนึ่งราคาแหม 3-4 ล้านมันก็ต้องสวยๆหน่อยนะครับเดี๋ยวขออนุญาตดูเลขไมล์นะครับ เลขไมล์คันนี้ 229,000 กิโลนะครับ 220,917 กิโลนะครับรถปี 2009 2009 ก็กี่ปีออย10 ปี 22 23 14 ปี 14 ปีถ้าปีละ 20,000 ก็ 240,000 นะก็ 220,000 นะครับ นะฮะเพราะฉะนั้นเอง เลขไมล์ก็ถือว่าโอแก้ไขนะครับเป็นไมล์นะไม่ใช่กิโลนะต้องขออภัยท่านผู้ชมด้วยนะรุ่นนี้เป็นรุ่นท็อปสุดนะครับมี ปรับแข็งนิ่มปรับสูงต่ำนะครับ เครื่องยนต์ดีเซลไม่มี cool box ไม่มีตู้เย็นนะครับแต่ช่วงล่าง เต็มระบบเลยนะครับ AHC นะครับปรับ เบาะไฟฟ้าทุกอย่างออปชั่นเต็มนะพูดง่ายๆพวงมาลัย multifunction ให้มาครบเลยนะ ระบบ entertain จอ นะครับมีจอหน้าและก็จอด้านหลังด้วยนะครับ entertain ให้มาครบเลยนะครับ นี่คือ ด้านหลังนะฮะผู้โดยสารตอนหลังเบาะนี่ถือว่ายังสวยยังแจ่มอยู่เลยนะฮะเบาะไม่มีตำหนิเลยนะครับเพราะด้านหลังนี่นะครับใช้งานน้อยมากนะครับแล้วมาดูฝาท้าย ประตูหลังนะครับ พรมด้านหลังนะครับตะเข็บต่างๆนะฮะนี่คันนี้ไม่ได้ล้างนะฮะเดี๋ยวจะเก็บงานเพิ่มเติมนะฮะก็ถือว่าตะเข็บทุกอย่างยังสวยยังดูดีอยู่นะครับพรมทุกอย่างสวยงามลงตัวนะครับนี่คือสภาพ ห้องโดยสารเบาะแถว3นะฮะเหลือฟอกหรือเก็บงานแค่นั้นเองนะฮะแต่อยากให้ท่านผู้ชมได้เห็นก่อนว่าสภาพก่อนที่จะเก็บงานเป็นอย่างไรนะฮะ นี่คือสติ๊กเกอร์ด้านหลังนะฮะเพราะนั้นทุกชิ้นเดิมจากโรงงาน นะฮะ ยางดีสี body โครงสร้างดีนะครับก็เหลือเก็บงานเล็กๆน้อยๆนะครับ เครื่องยนต์ดีเซลนานๆจะมีเข้าทีนะครับเพราะว่าส่วนใหญ่เราจะเจอเครื่องยนต์เบนซินนะครับขออนุญาตเนี่ยสำเนาเล่มอยู่ในมือผมนะฮะ8 ตุลาคม 52 ปี 2009 นะครับปี 2009 เนี่ยสำเนาเล่มอยู่ที่มือเลยนะครับ จด8ตุลา52นะครับ โอเคนะครับถ้าท่านใดนะครับสนใจ อยากจะได้ Land Cruiser สุดยอดของสมรรถนะนะครับรถยนต์สำหรับผู้บริหารสายลุยนะครับเพราะว่าไปได้ทุกที่ที่ท่านอยากจะไปแน่นอนนะครับแล้วก็เครื่องยนต์ดีเซล V8 นี่เต็มสมรรถนะแน่นอนช่วงล่างนะครับระบบ AHC ที่สมบูรณ์แบบนะครับรับรองว่าถ้าสมบูรณ์แบบนี้นะครับขับไปนะฮะเข้าโค้งนะครับเบรกหัวไม่ทิ่มเข้าโค้งรถไม่เอียงนี่คือสมรรถนะของ AHC เขามั่นใจแน่นอนสำหรับ Land Cruiser VX 200 ถ้าท่านใดสนใจอยากเป็นเจ้าของนะครับ โทรหาได้เลยนะครับ 0847776699 นะครับ หรือ add ไลน์นะครับตาม ID ที่ทีมงานให้มานะหรือจะมาลองขับตัวจริงที่มงคลคาร์เซ็นเตอร์สำนักงานใหญ่อุบลราชธานีนะครับบอกแล้วว่าคันนี้ พร้อมใช้งานแน่นอนนะครับหรือจะมา ลองขับก็มาได้หรือจะอยู่ที่ไหนทั่วประเทศไทยนะครับก็โทรมาหาส่งรูปส่งตำหนิต่างๆให้ดูนะครับทำแล้วเหลือจุดตรงไหนบ้างนะครับส่งรถให้ถึงที่บ้านไฟแนนซ์ไปเซ็นถึงที่บ้านได้เลยนะครับ โอ้ลืมราคาทุกทีเลยนะต้องขออภัยนะหลายท่านไว้พูดเสร็จแล้วลืมราคานะฮะราคานะครับพิเศษนะครับ รถคันนี้ไม่ต้องเก็บงานอะไรแล้วอะไรไม่ดีเก็บให้เรียบร้อยนะครับในราคาพิเศษแค่ 3,650,000 บาทเท่านั้น 3,650,000 บาทนะครับถ้าท่านใดสนใจอยากเป็นเจ้าของ Land Cruiser King of Off-Road สุดยอดของสมรรถนะโทรหาได้เลยนะครับ 0847776699 โทรหาผมได้เลยนะครับให้บริการทุกวันไม่มีวันหยุดนะครับ ก็ฝากนะครับถ้าชอบก็รบกวนกดไลค์นะครับถ้าใช่ก็กดแชร์ให้เพื่อนๆเราได้เห็นว่ามีรถเข้าใหม่มาผมจะส่งให้ทุกท่านได้ดูนะครับคันไหนเก็บงานยังไม่ได้เก็บคันไหนพร้อมและไม่พร้อมจะส่งให้ท่านดูถึงบ้านทุกวันวันนี้ต้องขอบพระคุณที่ติดตามลาไปก่อนครับสวัสดีครับ